บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลินเบนดา
กันก็ไม่ค่อยจะได้เปรียบส่วนสูงใครครับ
ครับ ค่อยๆโอ้ยมีตวัดโอ้ยดูเตะซะจนเข้าไม่ติดครับวิอาลี
ต้องชวนทะเลาะมวยขวาแต่สายหน้านี่ทำงานตลอด
เงินนี่แน่นอนครับนายกซอยเวียงยองลำพูนหรือคู่เอกนำรายการของเราครับ ศึกเพชรยินดี 20 มิถุนาพรุ่งนี้ก็
พร้อมด้วยท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ ขอบคุณสุกายะนะครับน้ำมันนวดสไตล์เดิมครับจิ๊กซอมาเบียดติดชิดเข้าไปครับมาสิงห์เพชรก็นี่ครับมาค่อยๆแยบค่อยๆถีบ โอ้โหนี่ครับ
ห้ามมีอาการให้เห็นด้วยนะครับคือเจ็บก็ต้องระยะห่างไม่อยากจะอยู่ใกล้ถีบนักสู้คนนี้อยู่ใกล้มากไม่ได้ครับมีหมัดมีศอกเอ้าเริ่มจะแทงได้ครับในตั้งแขนตีไหม
ขยับ สิงห์เพชรนะชิงออกก่อนไหม อยู่ในช่วงปลายยกสอง กับร้านสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านเดอะสเปซขอนแก่นนะครับลองสัมผัสได้บริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจนี่สิ้นเดือนนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับสำหรับเดอะสเปซขอนแก่นขอขอบคุณครับ
มาแล้วครับยกนี้นะครับมาปล้ำในไม่ถอยแล้วนะครับสิงห์เพชร จังเพชรนี่ชกละเอียดนะครับแขนแล้วก็แทงยัดไส้โต้คืนครับ
คู่นี้คงจะต้อง แก้เกมกันทุกเสี้ยววินาทีครับในสิงห์เพชรพยายามจะเปลี่ยนแผนยัดเข้าไปครับเพราะว่าอยู่วงนอกนี่มาจิ๊กซอแกเตะขาแรงเหลือเกินครับอ้าวนายจับมายัดเข่าเข้าไปครับสิงห์เพชรจิ๊กซอตีคืนตั้งแขน
แล้วครับตอนนี้นี่ครับ มาสิงห์เพชรชิงเดินด้วยครับโอ้ยดูว่านายมัดลัดไล่แขนใครขึ้นบนมาแขนจิ๊กซอว์เนี่ยไปทีนึงมาโอ้ยจะกัด
พลิกไปพลิกมาไม่รู้กี่ตลบแล้วนะครับยกนี้ยกที่3อ้าวหมัดยัดเข้าไปครับสิงห์เพชรยัดเข้าไปครับอ้าวเสียบคืนมาอ้าวตัวใหญ่แทงเห็นหรือเปล่าครับตัวใหญ่อ้าวยัดเข้าไปครับอ้าวสอดแขนคู่นี้สู้กันที่
เอาไม่เจอครับตอนนี้นี่ครับขวาบายแล้วก็โดน
บูทั้งบุญเลยนะครับไฟนี้สิงห์เพชรเดินทำก็ทำสิงห์เพชรเอาแล้วครับเครื่องติดแล้วครับจิ๊กซอว์พยายามจะเบียดเข้าไปมีแข้งขวาหมัดขวาขยับโอ้ยจะสิงห์เพชรไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับแทงได้หนัก
นายกสร้อยเวียงยองลำพูนอ้าวหมัดแข้งซ้ายหลุดบวกกันไปยัดเข่ามายัดเข่ามากันครับ
โอ้ยโอ้ยมานี่ครับ มันจริงๆนี่ครับ มวยเด็ด789 ทองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่พร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วย The Space นะครับ The Space ขอนแก่นลองสัมผัสได้บริหารงานโดยคุณจิ้น JJ สิ้นเดือนนี้เปิดให้บริการแล้วครับสำหรับ The Space ขอนแก่นขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับต้นยกมานี่ทำได้ดีเลยนะครับสิงห์เพชรออกมาเดินขวางนะครับแทงแต่ละเม็ดนี่หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับเอามาดูจิ๊กซอก็มีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดพยายามจะขึ้นบนมาดูว่าจะกดแขนอยู่หรือเปล่านะครับสิงห์เพชรโอ้ในช่วงต้นยกนี่กดแขนไม่ให้จิ๊ก
ต้นน้ำนี่ออกอาวุธได้น่ากลัวเลยครับแต่ว่า อาจจะต้องแรงตลอด3นาทีนะครับยก4จิ๊กซอพยายามจะโต้ครับสิงห์เพชรยกมาตีมาเบียดไป
ชกยิ่งเดือดยิ่งชกยิ่งเดือดครับโอ้โหดูครับมาสิงห์เพชรเดินทำแล้วก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าจิ๊กซอว์แกก็ไม่
มาดูว่าสิงห์เพชรทำท่าจะยุบจะย่นไปแล้วนะครับจิ๊กซอดูจะชกง่ายขึ้นนะครับวงในพยายามตัวเล็ก
ออกแต่ละหมัดนี่กะเอาให้อยู่
ตัวเล็กแต่ว่าแข็งแรงเหลือเกิน ตอนนี้มานี่เลยครับมาสิงห์เพชรต้นยกแกก็เร่งโอ้โหเต็มสูบเลยแต่ว่านี่ครับมาตอนนี้อาจจะแบบมาผ่อนลงมานิดนึงครับ
ตัวต่อยหน้าโอ้ยโดนอีกแล้วพยายามจะเช็คบินจะเร่งเกมหรือ
โดนอาวุธแล้วมันกระเด็นนะครับเดี๋ยวครับ
ตราถ้วยทองขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดนะครับยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินซอนายกสร้อยเวียงยองลำพูนครับโอ้โหแกร่งมากครับแกร่งจริงๆ โอ้วันนี้ชนะคะแนนสิงห์เพชรบอลลุ่งโลดแบบสนุก